อันนี้คือเป็นชุดลิเกจริง ๆ ที่ได้มาจากคณะสอง จากพี่โน่
สองเทพบุตรสุดที่รัก
สอง ใช่คณะสองเทพบุตรสุธิรักษ์คือ
แมกโน
แมกโน
ใช่ ต้องขอบคุณมากๆจริง ๆ
อ่า
ขอบคุณที่เมตตาโบ
สบายเนาะ
แล้วก็เมตตาทีม Be On Cloud
เออตลอดเลยใช่ไหม
ไม่เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่ชุดนี้ แต่ว่าคือชุดอ่ะมันมีความ
อ๋อ
ติดขัดหลายอย่างก็ต้องขอบคุณทาง
อ่า
Be On Cloud แล้วก็ทุกๆคนที่แบบเขาช่วยกันอย่างเต็มที่มากเนี่ยก็เพิ่งเย็บ อันนี้คือส่งมาจากอยุธยาวันนี้
โอ้โห
อ๋อ
ได้
ค่ะ
หนักไหมหนักไหมขอถามหน่อย
เป็นยังไงบ้างพอได้ใส่
ก็
มันเพชรมันเยอะ
หนักมากแล้วเขาบอกว่าชุดนี้แบบว่าเป็นแสนเลย
เออ
อ่า
ก็รู้สึกว่า
ใช่
โอเคผมจะรักษาอย่างดี
เรียกว่าวันนี้หล่อแพง
หล่อแพงสุดๆเออ
ครับผมก็หล่อแพงจริงเสื้อแพงเลย
ใส่แล้วองค์ลงเลยไหมคะ
โอ้
ร่ายรำ
ร้องรำ
โห
ต้องรำเลย
ก็รู้สึกว่า วันนี้อาจจะเดินแบบดูยิงๆหน่อย
เออ
แต่ไม่ใช่ เพราะว่าเขารัดหลังมาอย่างนี้
ค่ะแล้วในโชว์ล่ะคะในโชว์เราต้องโชว์รำอะไรไหมเอ่ยวันนี้
เออ
ในโชว์โอ๊ยต้องรอติดตามแต่ว่าไม่รู้ว่าสภาพฝนเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เออ
เออ
เออ spoil นิดนึงว่าแบบเอ้ยเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
spoil นิดหนึ่งว่ามันก็จะมีหนึ่งเพลงที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้
อ่า
พัดซือพัดซือ
ในชุดนี้
ในชุดนี้
ในชุดนี้ พัดซือพัดซือ
โอเคแฟนๆรอดูแล้วตอนนี้
โรเซ่เห็นโรเซ่ต้องงง
FC บอกว่าพอใส่ชุดนี้แบบเราอยากคล้องมาลัยค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เดินมา
เออ
คล้องได้ไหมคะ
ได้เลยเมื่อกี้เดินมามีคนคล้องมาลัยให้เ
เออ
ของแล้วด้วย
ราก็รู้สึก คล้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนเราลำลิเกจริงๆแล้วมีแม่ยก
เออ
เออ
เพิ่งเคยรู้สึกว่าเมื่อกี้คอหนักเลย
เออ
ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าอาโปมี skill ในการร้องเพลงลิเกด้วยใช่ไหมคะ
ลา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 
เออแต่เอาจริงไหวไหมคะอยากขึ้นแบบเวทีลิเกอะไรอย่างนี้บ้าง
เฮ้ย
เออ
ไหมเอ่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะเอามีโพยเหรอ
ผมจดมา
เฮ้ยแสดงว่ามี
อ่ะโชว์
มา
เขาบอกว่า ยกมือคำนับ
เออ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ตึงโป๊ะ
เออ
พระเอกน้องใหม่
เออตึง
เออ
ไม่ได้คุยโม้
โป๊ะ ตึงโป๊ะ
หน้าตาสุดจะโก้
ตึงโป๊ะโป๊ะ
อโปนัทวิน
เออ
นี่เขาเขียนมาด้วยลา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 
อันนี้คือก่อน
อันนี้ไม่รู้เขาเขียนมาเขาบอกว่า
ก่อนลิเก
เดี๋ยวต้องใช้ เก็บอย่างดี
ค่ะแต่ว่าก็เป็นสีสันอันหนึ่งของอโปด้วย
ใช่ ก็รู้สึกดีมากที่วันนี้ได้มาเปิดต้นคริสต์มาสกับ King Power
ค่ะ อ่า ค่ะ
เป็นปีแรกของอโปกับ King Power ที่เปิดต้นคริสต์มาสกัน
อ๋อ
แล้ววันนี้ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณพี่ๆ
อ๋อค่ะ
ทุกคน ที่มาร่วมเจอกันในวันนี้
ค่ะฟ้าฝนไม่เป็นอุปสรรคนะคะความปังของเรา
ส่งความสุขกัน ไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่านี่ทีมงาน Be On Cloud แล้วก็ทีมงาน King Power เขาก็ ใจดีแจกน้ำให้กับแฟนๆ
ค่ะ อ่า
เออ
สดชื่น
เห็นในทวิตบอกว่ามัมมี่รออยู่นะคะใส่ชุดกันฝนรอเลย
ใช่
ได้เลยจ้าอะไรนะใส่ชุดกันฝนรอเลย
ใส่ชุดกันฝนรอเลยตอนนี้ข้างนอก
ใส่ชุดกันฝนรอเลยอยู่ข้างหน้า
มี
เออ
ชื่นชมยังไงแฟนๆเขาทุ่มเทแบบรอเจอเราแล้วรอให้กำลังใจหน้าเวทีเนี่ย
ก็ดีใจมากนะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยาก ทั้งแบบทีมงานของโปร Be On Cloud แล้วก็
ค่ะ
ทีมงาน King Power แล้วเชื่อพี่สื่อแล้วแฟนๆทุกคนก็
อ่า
เป็นอีกวันหนึ่งที่ยากลำบากนะ เพราะฝนตกหนักมากแต่ว่าทุกคนก็ยิ้มแย้ม
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนก็ happy สงสัยว่า ความแวววาวของเพชรจะไปทิ่มตาก็เลยไม่ยิ้มไม่ได้ไง
ซึ่งวันนี้อโปก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนกับโชว์พิเศษ
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน วันนี้มีเจฟด้วย
เออ
เราส่งความสุขไปด้วยกัน
แล้วคุยกับเจฟบ้างยังคะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเจอกันนะ
ได้คุยแล้ว
เจฟบอกว่า
ก็ ชุดนี้คือเพิ่งมาแล้วจังหวะที่เจฟเห็นชุดนี้เจฟแอบผงะนิดนึง
เออ
สงสัยแสงเพชรจะเข้าตา
โบเห็นเชฟเอ้ยเป็นโบเห็นชุดเจฟหรือยัง
แม่เจฟ
เห็นชุดเจฟแล้ว
แล้ว
เจฟนี่เขาชอบแหวกเหมือนเดิมเขาชอบ ไม่รู้ว่าจะเซ็กซี่ไปไหน
เออ
เขา
แหวก
แหวกตรงไหน
เขาแหวกตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น
เจฟเนี่ย
แหวกมาชนมิดชิดสักหน่อย
แหวกสักหน่อยเราก็เลยมาอีกทางไงเราเลยปิดมิดชิดเลย
เราเป็นแนวหนังตรงวันนี้
เราเป็นแนวหลังตรง
แต่เพชรเราสู้ได้นะคะความอุ้ยแสบตาอะไรเงี้ย
แสบตามากจริงๆจริงๆเวลาทักกันก็บอกไม่ได้หยิงนะฮะถ้าเกิดไม่ได้ไหว้ มันติดกล้าม
อ๋อ
ติดกล้าม
แบบนี้เลยอ่ะฝากเฉลิมฉลองให้กับเทศกาลของ King Power หน่อยค่ะ
ก็
คริสต์มาสไปถึงปีใหม่
กำลังจะเข้าปีใหม่แล้ว 2025 ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ King Power เขาอยู่คู่คนไทยมานานมาก ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปในทุกๆวันทุกๆปี แล้วขอให้คนทั่วโลกรู้จัก King Power มากขึ้น ถ้านึกถึงเมืองไทยก็นึกถึง King Power นะครับผม
อ่ะ
ลาลา
วันนี้มา celebrate ให้ King Power มันต้องแหวก
เออ
ครับผม
ขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันเราเป็นคนชอบแหวกแนวอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ มันก็เลยกินมาที่เสื้อเราด้วย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเสื้อแหวกไปด้วย
เออ
มาในคอนเซปต์อะไรคะวิบวับขนาดนี้
จะได้เห็นว่าพี่โปเนี่ยเป็นลิเกนะฮะของเราก็จะมีความเป็นหมอลำซิ่ง
อ่า
อ่า
ใช่ก็จะมีความเป็นแบบว่าอีสานนิดนึง
อ่า
ว่าวซื่อๆก็คือคนอีสานนั่นแหละ
อ่าเจ้า
โอ้ยคนอีสานประจ่า
บอ
ว่าภาษา
<laughs> บ่ใช่
ว่า ภาษาอีสานอะไรอยู่บ่ค่ะ
ได้นิดหน่อยครับผมใช
อ่า
่
บอกเก่งประจ่า
เราเก่งบอก
ผมต้องแปลนิดนึงใช่
สปีกสปีก
พูดเก่งไหมพูด
พูดเก่งไหม
สปีก
เก่งไหม
อ๋อโอเคได้อยู่ประมาณนึง
พูดเก่งไหม
อ่าถ้าถามว่าเจฟ
ใช่ ได้แค่นี้แหละอย่าถามเกินคำอย่าถามเกินคำที่อยู่ในหัว
เราไปเรียนรู้มาจากไหน
เออมีแม่บ้านที่เป็นคนลาวใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็จะแบบมีเหมือนมันจะมีภาษาบางอันที่มันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพูดบ่อยๆ
อ่า อืม
เราก็จะได้ยินซับไตเติลบ่อยๆ
เราก็เลยซึมซับเลย
เราก็เลยชอบเลย
ถ้าถามว่าวันนี้เป็นหมอลำซิ่งซิ่งขนาดไหนคะ
เออดูจากชุดแล้วเออ
ซึ่งยังไงต้องดู performance วันนี้
เออ
เออ
ใช่
ขอเซิร์ฟนิดนึงหน่อยไหมคะ
มันก็จะเป็นแบบว่า
เออ
เออ
อันนี้ก็จะมาให้มาลำไหอะไรกัน
แนวม่วนเลย
เออส่วนใหญ่มันจะใช้แนวสะโพกนะเราถนัดเลยไหม
ครับผม มันจะช่วงเอวมากกว่าใช่
เออช่วงเอวเออ
แต่เราน่าจะถนัดเพราะว่าแบบว่ามีคลิปแบบมันเต้นตลอด็
ใช่ ก หลายๆคนก็จะได้เห็นแล้ว performance
อ่า
ในส่วนของช่วงเอวอ่ะเนี่ย
เออ
ก็จะได้เห็นกันมาบ้างแล้ว
แต่อย่างที่บอกมาเจออาโปเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่เจอพี่โปก็รู้สึกว่าเหมือนเติม energy อะไรเงี้ยเพราะว่าก็คิดถึงแบบเหมือนทุกคนก็แบบไปทำงานกันอ่ะไปนู่นไปนี่บินไปบางคนไปเจอกัน
อืม
fashion week บางคนไปคนสวนทางกันอะไรเงี้ยผมก็สวนทางกับพี่โปบ่อย แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมากลับมาเจอกันอีกรอบเนาะ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่าดีเนาะที่ได้เหมือนแบบร่วมโชว์กันอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งแน่นอนอาประชึกต้องมี
เออเมื่อกี้เขา
เฮ้ยอันนี้คือรู้หมดแล้วนะ
เห็นซ้อมมาแล้ว
ใช่ใช่เขา spoil เมื่อกี้เขาเต้นโชว์ไปละ
เออ
อ๋อ
เออ
เขาบอกห้าม spoil ดิ
พูดไปแล้วด้วยเมื่อกี้เนี่ยเออ
เอาใครหลุดสรุปใครหลุด
คุณโปเหรอ
เออโปเมื่อกี้เรื่องของโป
คุณโปนี่ใช้ไม่ได้เลย
เออมันต้องมี step สักนิดนึง
ต้องมีสักนิดนึงใช่เพราะถ้าเกินกว่านี้เราทำไม่ได้แล้วนะ
อืม
แค่นี้ก็ยังยากแล้วนะอะไรวะเนี่ย
เออแต่ชุดเขาบอกเขาแน่นช่วงแขนมากเขาจะทำเออ
เขาบอกวันนี้เขาปิดมิดเลยเออแต่
เขาหล่อแพง
อ๋อ
เราหล่ออะไรอ่ะ
เราแบบแหวกอก
เราเป็นสวนทางกัน เราเกิดการแข่งขันกันนิดนึง
เออ
เออ
เขาก็จะแบบหนามนิดนึง
เออ
เขาจะแทงเราเราก็หลบได้อะไรเงี้ยแล้วผมพูดอะไรอยู่วะ
เออ
เอองานนี้ใครชนะคะ
อันนี้ครับอันนี้ต้องให้ผู้ชมตัดสินดีกว่า
เอ
เออ
ใช่
แต่เราก็มีดีเต็มร้อยเนาะ
อเราเออ
เราก็มีดีเต็มร้อย
อะไรนะครับ มีเต็มร้อยครับผม
เออเราเป็นแบบว่ายังไงเป็นหล่อแบบพลิ้วอย่างเงี้ยเหรอวันเนี้ย
เราเป็นหล่ออีสานนี่หนุ่มอีสานมาสั้น
เออ เออ
สั้นไปเลย แต่ว่าพูดเฉลิมฉลองให้กับ
ครับผม
King Power วันนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็น festival ยาวไปถึงปีใหม่เลยจ้ะ
ครับผม ครับผมก็ ทุกๆปีเราก็จะได้มาฉลองการเปิด เปิดไฟต้นคริสต์มาสกันนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกครั้งเนี่ยก็ King Power ก็จะมอบความพิเศษอยู่แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเลยครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครแบบอยากได้รับความพิเศษอย่างนี้ก็ต้องมาที่ King Power แน่นอนครับ
แล้วก็รอดูโชว์ม่วนๆวันนี้ได้เลย
ม่วนจอยอย่างแรงครับผมใช่
มา ออกมาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าและนะแม่นานวลใหญ่คนในรู้สึกสนุกลุกขึ้นขยับเข้ามายืนรออยู่ที่ข้างรั้วโปเลยให้เพื่อนไปโผล่หัวไปดูข้างใน ขาของโปได้ ของโปได้อีเขียวก็แง่งหรือว่าอีแดงก็รีบโปเลยเอาไม้ทิ่มแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าและนะแม่นานวลใหญ่คนใน
Come true if you let me treasure you.